เมื่อกี้นี้ตอนเปิดมารู้ไหมว่าเป็นจังหวะอะไรรู้ไหมครับ
ไม่ทราบเลย
รุ่นเก่ารุ่นเก่ารู้ไหมอ่ะไม้
พี่โจโจ้รู้ไหม
จังหวะ
ตาของลุงตาของลุง
ตาของลุง
แต่เขาก็เรียกตาลุง ส่วนมากจะเห็นในนู่นเอาวงสุนทร
จังหวะนี้นะตามหลักแล้วสวยที่สุด เคยประกวดชนะเลิศงานกล้วยไข่กำแพงเพชรมาแล้ว
นี่ปกติแล้วเนี่ยนะปกติเนี่ยผมเก่งคุณเต๋ากับพี่รักเนี่ยก็เป็นพิธีกรนะแต่ว่าบางครั้งก็รุ่นนี้ก็อาจจะไม่รู้จักอ่ะนะฮะอาไม้ฮะช่วยเป็นพิธีกรรับเชิญหน่อย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
สำหรับ
ปูเลยนะ
ปูไต่ไข่กงเปล่า
ปูไต่ไข่กง
ปูไข่
อ๋อ
ไก่หลง
ปูไข่
ปูไข่ไก่หลงจ้ะ
อ๋อผมนึกว่าปูไต่ไข่กง เฮ้ยผมเข้าใจผิดมาตั้งนานนะ
เมื่อมีปูไข่ไก่หลงแล้วใช่ไหมพอตอนหลังก็มีผลงานเพลงใหม่ ปูไข่ไก่แก่
ที่จริงนะคนเราทุกคนนะเราก็เคยหนุ่มมาใช่ไหม
ทีมงานขอเก้าอี้ด้วยค่ะขอเก้าอี้
ไม่ต้อง
ไม่ขนาดเนี่ยพวกเธอเนี่ยนะพวกเนี่ยคุณเก่งคุณไม่แก่บ้างกันแล้วไป
แก่แล้ว
เคยหนุ่มมามากกว่าคุณ
นี่
เมื่อก่อนนี้นะเราก็เหมือนอย่างนี้เนี่ยแต่ต่อไปอย่างนี้ก็เหมือนอย่างนี้
อันนี้ใครแก่กว่ากันเอาใครแก่กว่ากัน
แล้วเราก็เชื่อว่าทั้งสองคนนี้ก็ไม่เคยแก่เท่านี้มาก่อนนะคะ
มันนี่มันเป็นธรรมชาติหลักธรรมชาติ
เดี๋ยวแนะนำก่อนคนนี้คือ
พี่ชายธงทรงผล
ชายธงทรงพล มีความสำคัญยังไงกับวงการลูกทุ่งครับ
นี่เขาเริ่มมาเลยนะนี่ถือว่ารุ่นเก่ารุ่นเก่าเขาตายกันไปเยอะแล้วนะ
อ๋อ
ยัง
ครับ
นี่มาถึง70แล้วเนี่ย
บทเพลงดังมีตั้งแต่
ปูไต่ไข่กง
มีตั้งแต่ผลงานเพลง
อะไรเนี่ย
ผลงานเพลง
ไข่หลง
งง
หน้าเป็นทันสมัย ผู้หญิงหน้าเงิน ปูไข่ไก่แก่ไก่หลง เก่าจากไหนมาใหม่ที่นี่จอดป้ายตามเมีย หลายๆเพลง
แล้วมีไหมที่จอดเมียตามป้าย
มีเหมือนกันพอแก่แล้วเอาไว้ที่ป้ายเลย
นี่แต่เมื่อกี้นี้นะฮะอาชัยทองทรงพลบอกว่าจังหวัดตะลุงนี่เป็นจังหวัดที่ชนะการประกวด
ครับ
ยังไงฮะ ไปแข่งขันกันเมื่อไหร่ตอนไหน
ป่าเวลา รำวงย้อนเวลารำวงย้อนยุคก็ประกวดอะไรเงี้ยเป็นจังหวะที่สวยงาม1 2 3 4 5 1 2 3 4 5อะไรเงี้ย
สอนหน่อยได้ไหมพวกเราสอนหน่อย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 ทำไงฮะทำไงฮะพวกเรามาดู
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5 อ้าว1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
6
พอแล้ว
8
อ๋ออย่างนี้เขาเรียกว่าการเต้นกับจังหวะ ตะลุง
โดยมากในครับในบาร์จะเต้นสวยงามมาก
จริงๆในขับในบาร์นี่แหละ
ครับ
บรรยากาศเมื่อกี้นี่เหมือนการเชียร์รำวงไหมฮะเหมือนหน้าฟลอร์รำวงไหมฮะ
เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้ได้รับความนิยมมากก็คือการเปิดเชียร์รำวงแล้วก็ชาวบ้านต่างๆนี่ก็จะมาเต้นกันเต็มไปหมด
ย้อนยุค
ใน รำวงย้อนยุคแล้วจะมีทุกจังหวะ
ครับ
จังหวะ ลมบ้าโกรชาชาชา สามชา
แซมบ้า
ซัมบ้าอยากบ้า
อ้าว
อยากบ้าไม่มี
แต่เมื่อสักครู่นี้เพลง
หน้าเก่าแต่เร้าใจ
หน้าเก่าแต่เร้าใจนะฮะ
เป็นผลงานเพลงหน้าไปทันสมัยสองไง ตอนนี้ลองทดลองปูไข่แก่ๆดูได้
ส่งเพลงนี้มาให้เรานะครับเราก็นำไปโพสต์หาประชาชนที่อยากจะมาเป็นดาวประชัน
ถูกต้อง
ทาง Facebook ของลูกทุ่งทีวีพูนะฮะ
และสุดท้ายก็ได้ดาวประชันมาจริงๆนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวโชว์
ปรบมือ คุณน้องเป็นใคร
ครับพี่เก่ง
ครับ
ก็ผมชื่อนายนาวีสอนวรนาถครับชื่อเล่นชื่อน็อตตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยชั้นปีที่1ครับ
นี่ เด็กหอการค้า
หอการค้าเหรอ
ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ปีหนึ่งใช่ไหม
ปีหนึ่งครับ
ผมอยู่ปีสี่อ่ะ
ทำไมไม่เจอ
รุ่นพี่
ตึก
พ่อครับพ่อปีสี่อันนี้ปีศาจนะ
เดี๋ยวต้องถามว่าเมื่อกี้นี้ที่มาประชันเนี่ยนะฮะ
มีโอกาส
เป็นไงฮะประชันแล้วรู้สึกว่าเขาทำได้ดีไหมฮะ
มีโอกาสที่จะเป็นนักร้องอาชีพได้
เนี่ยคือเขาอาชีพอยู่แล้วอนาคตเนี่ย
ครับ
แต่นายอยากจะดังแบบชายธงทงพลไหม
อยากครับ
อยากเป็นตัวแทนไหมลูก
อยากไหม
อยากเป็นตัวแทนครับ
ยิงมันทิ้ง
เฮ้ยจะดีเหรอได้รางวัลด้วยได้รางวัลด้วยถ้าเกิดว่าน้องเป็นดาวประชันกับเราแล้วศิลปินบอกว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม ใช่ไหมฮะ
คือว่า
จะมีรางวัลถ้าเกิดว่าผ่านจะมีรางวัล
เราต้องค่อยๆตายไปเรื่อยๆก็เหนื่อยแล้วก็หยุด